สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ พอดีครูอยากจะ ให้พวกเรานะครับช่วยตอบแบบสอบถามใน Google Form นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วมันก็เป็น แผนงานที่ เขาให้เราพิมพ์ชื่อไปทีนี้ครูก็ ทำใน Google Form เพื่อที่จะสะดวกและง่ายในการเข้าถึงนะครับ ทีนี้มันจะมีวิธีการใช้ แบบนี้นะครับ ให้เรานะครับ ขณะที่เราอยู่ที่หน้าโปรแกรม Line นะครับ จะสักครู่นะโปรแกรม Line นะครับ หลายๆคนบอกว่าเปิดไม่ได้นะครับ หลายคนบอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่น่าใช่เรื่องยากนะครับ พอดีแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ เราก็เลือกนะครับ สิ่งสีแดงตัวนี้คือให้เลือกสิ่งที่จำเป็นนะครับ เราก็ต้องเลือกไปนะครับ เลขที่สมมุติ เลขที่คนที่1นะครับ เลขที่1ชื่ออะไรครับ เด็กชายจิรายุนะครับ อันนี้ต้องพิมพ์เลยนะครับ บัญชีธนาคารของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สมมุติเช่น ธนาคารกสิกรนะครับ กสิกรก็ได้ ชื่อบัญชีเช่น ถ้าเป็นของผู้ปกครองก็นายนะครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ สมมุติอันนี้ชื่อนาย Kobchai แล้วกันครับ เลขชื่อบัญชีให้ตรงกับที่ จะสามารถส่งเบิกได้นะครับ ครูพิมพ์ชื่อตัวเองผิดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เลขที่บัญชีก็เป็นตัวเลข 10 หลักใช่ไหมครับ ส่ง อันนี้ครูพิมพ์มั่วๆนะครับ แล้วเราก็กดส่งนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม